ชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ เจริญพรทุกคนทุกท่านว่าพร้อมกันเลยนะครับเสียงดังๆนะโยมนะ อิมินาสการเรนะ พุทธังปูเชมะ อิมินาสการเรนะ ธัมมังปูเช มะ อิมินาสการเรนะ สังฆังปูเชมะกราบบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิกล่าวคำนอบน้อมบูชาพระพุทธเจ้าตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นาค พระ นาคเนรทุก องค์ ประคองมือตัวเองไว้ ระหว่างอกเพื่อที่จะได้อุ้มชูหัวใจ จะได้บูชาดวงหทัยของโยมพ่อโยมแม่ ที่ได้เผื่อ ที่ได้แผ่ความเมตตากรุณาให้เราลำดับต่อไปขอเรียนเชิญเจริญพรท่านชลินชัยยะ ท่านประธานในพิธีรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานีเป็นประธานได้ปลงผมนาคพระและนาคเนรนะครับท่าน ผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานี ท่านสุรยุทธ์ยุทธการนะครับท่าน ผู้อำนวยการ โรงเรียนพิทักษ์ศิษย์วิทยาท่านพอสรวิทย์ชินวีระเสถียร ท่าน ตัวแทนจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุทัยธานีเรียนเชิญเจริญพร ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดอุทัยธานีด้วยนะครับ ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตหนึ่งเจริญพรทุกท่าน คุณโยมไวยาวัจกร Watmaijantharam คุณโยมแก้ว ภูริผลนะครับเรียนเชิญเจริญพร ได้เป็น ประธานแล้วก็เป็น ผู้ให้การสนับสนุนอนุเคราะห์ในโครงการบรรพชาอุปสมบท พระภิกษุสามเณรในโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในพระโอกาสที่พระองค์ท่านทรงมีพระชนมพรรษา แปดสิบหก พรรษาครับ หลังจากนั้นเมื่อท่านประธานในพิธีพร้อมด้วยคณะทีมงานท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่านได้ปลงผมเสร็จเรียบร้อย ก็จะให้คุณโยมพ่อโยมแม่นะครับได้มาปลงผมแล้วก็ จะเข้าสู่พิธีก็คือขอเข้ามาสักครู่หนึ่งนะครับ คุณโยมพ่อโยมแม่รอก่อนนะครับรอก่อนสักครู่นิดหนึ่งครับคุณโยมใจเย็นๆสักครู่นะครับสักครู่นะครับ เดี๋ยวให้ท่านประธานพร้อมด้วยคณะทีมงานได้ตัดก่อนเสร็จนะครับและ ท่านก็จะได้เดินไป นะครับ คุณโยมพ่อโยมแม่รอก่อนนะโยมยายก็ดีรอก่อนนะ เดี๋ยวพระอาจารย์จะให้นาคได้ทำพิธีขอขมาก่อนนะครับขอขมาก่อน นะครับ โยมพ่อโยมแม่รอก่อนนะคุณโยมรอสักครู่ รอสักครู่ เดี๋ยวทุกท่านก็จะได้ ปลงผมหรือตัดผมพร้อมกันนะครับแต่ก่อนที่จะให้โยมพ่อโยมแม่ได้ ตัดผมนาคพระก็ดีนาคเณรก็ดีจะได้ให้ลูก นาคพระนาคเณรได้ขอขมาก่อนนะครับได้ขอขมาก่อนรอสักครู่นะคุณโยม ยกพานให้อยู่ระหว่างหน้าอกนะครับลูกเณร นี่นั่งตรงมากเลยโอ้นั่งได้นั่งตรงมากมีใครน้อนั่งหลังงอดูแล้วดูแล้ว ยืนตัวตรงๆนั่งตัวตรง ตัวตรงจะได้งดงาม เดี๋ยวคุณโยมพ่อโยมแม่ผู้ปกครองนาคพระนาคเณรนะรอสักครู่นะครับเดี๋ยว หลังจากท่านประธานในพิธี ท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านได้ ปลงผมหรือตัดผมก็ดีหรือขีดผมก็ดีเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้เรียนเชิญเจริญพรโยมพ่อโยมแม่ได้มานั่ง เก้าอี้แทน นาคพระนาคเณรจะได้ทำพิธีขอขมาก่อนนะครับ ท่านก็จะได้ ปลงผมแล้วก็จะได้นิมนต์อาราธนาพระสงฆ์ได้มาทำพิธีโกนผมนะครับ ช่วงรอสักครู่หนึ่งนะครับ ประชาสัมพันธ์แจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งสำหรับญาติโยมท่านใดที่มีความประสงค์จะร่วมเดินทางไป ถวาย องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็คือแสดงความจงรักภักดีที่โรงพยาบาลศิริราชโรงพยาบาลถวายพระพรก็ดี และก็ไปนมัสการ วัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วนะครับ ก็ขอเรียนเชิญเจริญพรแจ้งความประสงค์ได้ที่ กองอำนวยการนะครับ ที่คุณครูโรงเรียนพิทักษ์ศิวิทยานะครับ ส่วนเรื่อง การแต่งกายชุดที่จะแต่งกายไปในวันที่สิบ เมษายนนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็จะแจ้งให้ทราบอีกทีว่าเราจะร่วม ขบวนแต่งกายในชุดสีอะไร แล้วก็เวลาก็จะได้แจ้งให้ทราบในวันพรุ่งนี้ก็ขอเรียนเชิญเจริญพรแจ้งให้ทราบนะครับ โยมท่านใดที่จะร่วมเดินทางไปกับขบวน ธรรมยาตราถือว่าเป็นขบวนธรรมยาตรานะครับ เราจะเดินทางไปที่โรงพยาบาลศิริราช รถก็จะไปจอดนะครับ ตอนนี้ก็ประสานทาง เพื่อนนะครับ เพื่อนสามีที่อยู่วัดอมรินทร์บอกให้ไปจอดรถที่วัดอมรินทร์แล้วเราก็จะเดินไปที่โรงพยาบาลศิริราชก็ไม่ไกล นะครับ ตอนนี้คุณโยมผู้ปกครองที่เป็นนาคพระนะครับเจริญพรคุณโยมได้มาอยู่ด้านหลัง พระลูกชายนะครับ อยู่ด้านหลังนาคพระเจริญพรนะคุณโยมที่เป็นโยมพ่อโยมแม่นาคพระเจริญพร เจริญพรนะครับ ให้มาอยู่ด้านหลังก่อนนะคุณโยมเดี๋ยวนาคจะได้ขอขมาก่อนนะครับ ได้ทำพิธีขอขมานะครับทำพิธีอโหสิกรรม กรรมที่เปิดโอกาสให้ผลหรือกรรมที่ตกล่วงผ่านไปแล้วนะครับ หลังจากท่านประธานในพิธีก็ขออนุโมทนาเจริญพรกับท่านประธานในพิธี